เออ พ่อกลับมาทำไม ไหนๆ เออ พ่อเพิ่งกลับมาครับ นี่คือความน่ารักของข้าวจ้าว เวลาพ่อกลับมาสิกลับมาอ้อนพ่อนี่ ไหนมากอด มากอดนี่ มานี่ ลุกมานี่ นะ
สำหรับใครที่ต้องการซื้ออาหารหมาอาหารแมวทุกชนิด มีหลายแบรนด์ดังให้เลือกมากมาย มีทุกเกรด สั่งซื้อง่ายๆ เพียง 3 ขั้นตอน เพียงเท่านี้ท่านก็รอรับสินค้าอยู่หน้าบ้านได้เลย เรามีบริการจัดส่งทั่วประเทศ สั่งซื้อได้ที่ www.kjpetshop.com
มานี่ เดี๋ยวลุกมานี่ มา อาจารย์ อาจารย์ อะไร อ่ะ ไหนมากอดพ่อ คว้ามาหาพ่อไป นี่พ่อก็มาหาพ่อ มากอดพ่อ เจ้าไม่กอด เออ นะ เออ ข้าวจ้าวมานี่ทีเนี้ย เออ รักกันนี่ครับ พ่อกลับมาเขาจะมาอ้อนพ่อ จะมาแจ๊ะแจ๊ะ แล้วไปทำงานกันมาเหนื่อยๆ เขาสวยล่ะ เขาสวย สวย เขาสวยครับ เขาสวยขึ้นมาอ้อนพ่อ ทีเนี้ยเขาสวยมาแล้วนี่ นี่ โอ้ อ้วนหลายขึ้นบ่ได้ มา มา เห็นไหม นี่คือความน่ารักของเด็กๆ เวลาพ่อกลับมานะครับ เด็กก็จะมาอ้อนสิ สักทีนอนแบบมื้อละแปดเทื่อ มีข่าวคิดถึงพ่อใช่ไหม คิดถึงพ่อใช่ไหม เฮ้ย ไม่ต้องเครียด อย่ากัด เอาปากออกจากผ้าห่ม เอาปากออก ตบปากนะ เอาปากออก นี่แหละ พ่อมาหาพ่อตรงนี้ทีเนี้ย พ่อขยับมา ขยับมา พ่อพี่ข้าวจ้าวกัดผ้าห่มนะเนี่ย ข้าวเหนียวไม่อยู่นะครับ ข้าวเหนียวไปจังหวัดบึงกาฬ กันเหลือสิเหลือสามตัว สามตัวใหญ่ นี่แหละ เวลากลับมาเขาสิมานอนกอดกันจังซี่ครับพี่น้อง นี่ เอาปากออกจากผ้าห่มเลย เอ๊ะ แล้วพอพ่อบอกให้มากอดข้าวจ้าวก็ไม่มากอดอ่ะ นี่หมีขาว บอกเลยแต่หมีขาวนี่กอดอุ่นอุ่นพี่น้อง แบบว่าอบอุ่นมากเลย เรียกปุ๊บคือมาปั๊บ ความเรียบร้อยของข้าวสวย แต่ว่าข้าวจ้าวก็สิมึนๆ แน่ มันก็สิแบบว่ายิงเจ้าของแน่
แล้วทำไมไม่มีใครกอดหนูบ้างอ่ะ
มันยังไม่ถึงคิวไง ก็เขาเต็มหมดแล้วอ่ะ งั้นก็คว่ำมาตรงนี้มา ก็คว่ำมาตรงนี้ ก็คว่ำมาตรงนี้ มาตรงนี้เลย มากอดพ่อนี่ มา ลุกมา ลุก แล้วก็ไม่มาทีเนี้ย มา มา มาพ่อมา ไม่ต้องไปนอนนั่น แม่สวย อ๋อ กลัวแม่สวยกัดครับ ว่าแม่สวยจะเข่งตาใส่ แม่สวยแบบเวลาเขาคั่วมาใกล้แม่สวยจะสวก เจ้างอนเหรอ งอนเหรอ อ่ะ แม่สวยลงไปที่พ่อจะกอดข้าวจ้าวทีเนี้ย ให้พ่อกอดข้าวจ้าวเนี่ยมันงอน งอนข้าวสวยไง ก็ไม่มีใครกล้าใกล้ข้าวสวย ก็ข้าวสวยดุอ่ะ ให้พ่อกอดข้าวจ้าวหน่อยเร็ว มา อ่ะ เออให้พ่อกอดข้าวเจ้าก่อน ไปให้พ่อกอดข้าวเจ้าก่อนหนูลงก่อนมาไม่ยอมครับเอามาเลย ตีผัวเลยผัวพอดีผัวมีชู้ผัวมักแต่เมียน้อยมีแต่เมียน้อยบ่ค่อยหักเมีย จำ เวลาเมียบอกอย่างไอ้จำเฮ็ดโตนะ มีเมียให้มีผู้เดียวคือพ่อนี่ขันมีนะแต่พ่อว่ามีไง จำไว้ให้รักเดียวใครสั่งใครสอนให้เจ้าชู้ ฮะ เกิดเป็นหมานะ ขันเป็นหมายังซ้ำนี่เป็นคนที่ซ้ำไหน เมียงามปะนี่ยังหาตัวอื่นอยู่เออตีมันเลยลูกตีมันเลยเนาะ มันไม่รักเมียเป็นอย่างนี้แล้วพ่อทำโทษมาให้เนาะพ่อก็รักสวยแล้วเนาะแล้วผัวจะกี่ไปฮักมันเนาะลูกเนาะ ไป ขั้วงอนเหรอขั้วมาหาแดงแดงมาหาแดงแดง มาไม่สวยไม่อยู่แล้วขั้ว มาเร็วๆ มานั่น เบิ้งไม่สวยแบบนี้เบิ้ง ไม่สวยขันไหมล่ะ นานเลยนะ เอาขั้วกันขั้วมาหาพ่ออยู่นี่ไหม ขั้วมาหาพ่อตรงนี้ ขั้ว มาไม่สวยไม่กัดแล้ว หลังมันพ่อวะลูก หลังมันพ่อวะ หลังมันพ่อวะ แล้ว พ่อกับห้าบักหลาที่เก้าแหละ มึงว่ามึงหนามันเหมือน มันมึงหนามันใกล้ๆ กูกลัวมึงจีนอนในน้ำหมุนอยู่นั่นล่ะ พ่อกับห้าบักหลาที่เก้าแหละ นะ คว้านอนลงอย่างนี้คว้านอนลง ทุกตัวนี่ก็มีมุมอ้อนของตัวเองนะครับ ไปพอแล้วหนี พอเท้าหักแล้ว
ไอ้สวยเฮ็ดหยังไอ้สวยเฮ็ดหยัง
นะ นอนได้ปะเนี่ย นอนได้ก็จะนอนได้ และที่นอนเราก็เต็มพอดีนะครับตอนนี้
เต็มหมดเลยบ่
แล้วเจอกันในวันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
ทักทายเป็นบ่เป็นเอาดอกกู ทางอ้อมโอ้
กูรอบะเบง ไม่รอหรอก ทุเรศ เฮ้ยกูไม่ได้ถามมึงไม่รอ
กินน้ำไปลูกกินน้ำ